พร้อมนะ3 2 1เริ่ม
เฮ้ยกูจะไม่ได้เตรียม skin ไอ้วันนี้
เฮ้ยเล่นลองเล่นวาโลสไตล์ Blox Fruits ไหม
อะไรคือวาโลสไตล์ Blox Fruits ไอ้สัตว์มึงจะแบบ
เดี๋ยวก็รู้
บินไปแล้วก็ปุ้มปุ้มปุ้ม dash ปุ้ม ปุ้มปุ้ม
เดี๋ยวเจอกู
โอ้โห
<laughs> มาเลย เฮ้ยเนี่ยเกาะใหม่เลยนะเว้ย มาผลมังกร
<laughs>
<laughs> เพอเจอไอ้เหี้ยมันยาว
เริ่มคลิปมาก็ปัญญาอ่อนเลย
ไอ้พวกไม่เต็มบาท มาผมจะโชว์มาซุปเองนะครับ
ซุปอะไรครับซุปอะไรครับ
ซุปเปอร์การ์ด
ซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ <laughs> เอาเงียบเฉยเลยเงียบใส่กูเลย KJ เอา KJ มา
เจเจ
คุณแจ็คไง
Enemy spotted. A.
ไอ้เหี้ย
Blinding crash. Dropping smoke. Good hit.
เอ้ยโดนเจอตัวโดนรู้พิกัดโดนรู้พิกัด
เฮ้ยไม่ยิงอ่ะโอ้โห ยังกูเลยดิรู้พิกัดอ่ะ แล้วกูโชว์ยิงทะลุสโมก
โอ้ย กายชอบอตายแล้วนะ
ดูกูดูกู เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย7K เวล 7ยิงเวล7 ยิง
Spike down A.
อ๋อไม่เล่นไม่เล่น
ขนาดนี้เวอร์เกินไปแล้วเวอร์เกินแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเกือบละ
โอ้ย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  ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเวล7ไม่ใช่แล้วน่ากลัวจริงๆเลยนะฮะ
เก่งจริงๆเลยนะ
อันแค่นี้อันแค่นี้
มึงเหรอ
ไอสัตว์
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยเยอะโอ้ยเยอะโอ้ยเยอะ
โอ้โหโอ้โห โป้งเก็บหนึ่งโป้งเก็บสอง
เก็บมากกว่าหนึ่งได้ปะ
เก็บสาม
Launching thorn.
อุ้ย อย่าบังได้ไหมน้องพี่ไม่ชอบ
ไม่ได้เป็นคนอินเดีย
Enemy spotted. A. Reloading. Reloading.
อุ้ย
โอ้ยเฮียจะตายไอ้สัตว์เลือดเหลือ10
I appreciate that.
ฮัลโหล bro
ระวังนรสิงห์
ใครขโมยไอ้สัตว์
อุ้ย
นี่
แบบ
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไอ้วันเลิก
เฮียนี่เฮียอะไรนะเป้า
เฮ้ย
Last player standing.
เฮียอะไรนะ
ยอมแพ้ไหม เอ้ยอยากได้เป้าเนี้ย เป็นที่อะไรสัตว์
Not ready yet.
ดูก็รู้ว่าไม่ได้มาด้วยกัน
ดูพีคดิ
To kill me.
เฮ้ยนายคิดเลยว่ะเฮีย
Ironic.
เจอปะเนี่ยกูโดนเกียร์เดี๋ยวนะก็จะมีคนมาบอกว่า
เล่นไม่ได้ก็อ้าง
เออไม่ได้ก็อ้างอ้าง
เออ
เออไปเออกูไม่อ้างอ่ะ
ก็ มึงมันอ้างอ่ะมึงมันอ่อนน่ะ เอาไปเลยพูดมาก
เอ้า <laughs> เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาด
ครั้งนี้พลาดครั้งหน้า
เอาใหม่
เอาใหม่เฮีย โอ้ยยินดีปฏิมึงยิงไม่ได้นะไอสัตว์แม่งแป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 ง
เดี๋ยวพี่ขวานะไม่มีเคลียร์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 
พร้อมนะกูพี่นะ
เอโย bro
เฮ้ย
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 เฮ้ยไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วกายไม่เล่นแล้วกายกายกูไม่เล่นแล้ว
กูผลักไป กูผลักเลย Oh shit here we go again
เมื่อกี้เขาอาจจะฟุกเฉยๆเมื่อกี้ดูแบบ
โอ้ยสัตว์ กูยังยิงไม่ได้เลยพ่อมึงไอ้สัตว์
เมื่อกี้เจ๊อาจจะฟุกเฉยๆก็ได้เว้ยแบบแบบยิงโดนหัวอะไรเงี้ย
เอานะกูจะเก็บ
เราจะบินทำไมอ่ะ เอาตอบผมสิ
เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา
ตอบผมสิมันจะบินทำไม
ตื่นนาด้วยนมโสรี บินทลาลอยลอยบินลองบินลอย
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
โอ้มึงลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยเพลงกีฬาสีลิขสิทธิ์ไอ้สัส
สวยพี่สวย
อะไรกูแค่พี่มึง
สวยน้องสวย แตก
เป็นอะไรแตกอ่ะ
เนี่ยมึงก็
Here we go
บนบนบน บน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 มีครบเจ็บหนักสวยงาม
สวยแต่เป็นผู้ชายเอ้ยหลังหลังหลังวันเล็ก
มึงก็จัดการดีหลังอ่ะ
One enemy remaining.
หลังตัวเหรอ
ไม่รู้ ถามกูแล้วกูจะถามใครเลย เอา
วู้
เฮ้ยขออนุญาตนะฮะ
ไม่ต้องขอญาติกูไม่ใช่ญาติมึง <laughs> คำนี้
เอ้ยเอาพามใครมา
ถามพาม
หลุมนะ
Get out of my way!
เกเด้าออ my way มึงตายเลยเหี้ยเจ็ด
เออเดี๋ยวเอ้ยเย็ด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  KO เอาเรื่อง KO เอาเรื่อง
Rip and tear.
สวยสวย
นี่ไงแล้วกูคมจัดคมกว่านี้ก็พี่เลยน้อง
Placing swarm bomb grenade out.
เฮ้ยหลบให้นักยิงอนาคตแบบพี่ยิงเถอะ
Spikes down.
นักยิงอนาคตคืออะไรวะ
วันเลิกวันเลิก ไม่ใช่ละ กูนึกว่าฟินิกซ์จะมาด้านหลัง
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่เล่นแล้วไอ้กายไม่เล่นแล้ว เฮ้ยมึงไปฆ่า5 คิวได้ในตอนไหนน่ะ เนี่ยเก็บแต้มอะกาย
ไม่ใช่กู ไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำ
เหี้ยเป็นอย่างที่ผ่านเลย
พูดมากไอ้สัตว์เราไปถือเหี้ย
มามามา
เอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่เอา
Drop in a smoke.
You want to play? Let's play.
มาละมาละ
โหเหี้ยทางตรง
No peeking.
โอ้โหกูนี่น่าจะจุ่มกับจอเลยไอ้เหี้ย
Placing alarm bot.
หน้ากูจะจุ่มขี้แล้วเนี่ย เข้าซ้ายไงอ่ะ
ไม่รู้อะแต่
Reloading.
rotate ก็ใส่นู้นเราก็ไม่น่าไหว
เดินได้ไหม เอาเข้าไปเอแล้วอะ
อย่าเพิ่งตาย
ไปเอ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 
เออ เอา เอาอะไรนะ
เอาเรื่อง
อ๋อ
มึงอะไรมึง
Spike planted.
กูว่าจุด
ดูไหนดูไหน
กูไม่รู้
มึงไปยืนดูอ่ะ
กู
เฮ้ยเหี้ยเขมร
Think I'll stay.
One enemy remaining.
โอ้โหยิงนิดเดียวไปเลย120 720
โอ้โห
โอ้ยนิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
เรายังไม่แพ้หรอก เป็น เหี้ยอะไรควายสงสัยเหี้ยถามสงสัย ของเหี้ยอะไรมาทักมาถามกูได้เฟซกูแปะไว้ให้ใต้
ไม่ได้แล้ว
มาไซบีเล่นทำไมเอเล่นกระเพ
เออเออเออเดี๋ยวไป site B เดี๋ยวไป site B
เดี๋ยวกูจะใส่คอม
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย น่ากลัวไอ้สัตว์
โอ้ย
Enemy spotted B.
ไหนอะหลังเสาอะ
Critical hit.
เล่นเอารอกูสิ
เอ้
เออ
ยเอ้ยรู้ดีรู้ดี
ยิงเข้าไปเลยตรงนั้นแหละเจอตัวหนึ่ง
No peeking.
คล้องแต่ทักมาหากูได้ กูไปไปไป ไอ้สัสสงสัยเหี้ยเลย
โอ้ย
โอ้หลังก็เข้าไอ้เหี้ยโดนเข้าหลังอีกเพื่อนกู ตายเรียบร้อยตายแล้วตายแล้วตาย
Player standing.
That's three.
แล้ว โดนเข้าหลังอีกแฟดมาแล้วแฟดปั๊บ
แฟนไหนขนส่งอยู่ไหน
พลิกซ้ายพลิกซ้ายขวาไม่มีหรอก บอกแล้วขวาไม่มี
แล้วนั่นเหี้ยอะไรนะตัวดำๆนั่นน่ะ
I have one of these.
มันดักนะเว้ยมันดักนะเว้ยของมันใหญ่นะเว้ย ไม่ทันหรอก save ก็ได้ save skin กูชอบ save skin
10 seconds left.
โอ้ย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ไหนหลังเนี่ยนะ
หลังเข้ากูบอกแล้ว
มึงบอกหลังไหนเราเอามาดิ เอานั่นน่ะตัวมืดๆนั่นน่ะ
อีกหลังก็เข้า ด้านหลังก็เข้า
เอานั่นตัวมืดๆน่ะเดินไปแล้วน่ะ
แล้วกูควายเรื่องข้องกับเพื่อนกูมาเดี๋ยวกูแปะชีไว้ด้วย หลายรอบเลยสัตว์
โอ้ยเฮีย
ห้องยังเลย ก็สมว่าก็แม่นอยู่นะไลน์อัพกันรู้ แต่ข้องเฮียเลยแปะเฟซกับไอจีไว้ให้
แพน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 เพิดแพนเพิด
ตอนนี้ อย่ายิงนะอย่ายิงกู
เฮ้ยเฮียเอ้ย สัตว์ไอสัตว์ โอ้ย โอ้ยโง่
โอ้โอ้ยไฟดูด
Reloading.
โอ้ยไฟ ดูด
One enemy remaining.
เออไฟดูด
เว้งเว้ง
บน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  เอาเลยเอาเลยเอาเลย นกกระเรียนเหินหาว
โอ้โอ้ เอางูดิอ่ะไอ้สัตว์สงสัยมากกูรอเครื่องหมายสงสัยอยู่ เดี๋ยวกูสงสัยกลับไอ้เหี้ยรอกูสกอร์ตามกันเดี๋ยวกูแบบสกอร์อยู่ที่สองที่สามไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูสงสัยแม่งแบบ
อันนี้ขอแบบ อืม
โอ้ ห้องเหี้ยทักมาได้ไอ้เหี้ยใต้คอมเมนต์กูมีเฟซ
<laughs>
เอาไว้จริงกูอยู่ห้องเหี้ยทักมา
สวย
อุ้ย
Blocking sight. Dropping smoke.
Joke's over!
ระวังระวังระวัง ไป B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  rotate ไป B rotate ไป B
Reloading.
ว่ากันไง
ออฟก็ไม่เก็บโอ้
Alarm bot. Grenade. Spike planted.
แผนดักตุ๋ย หมายเลขหนึ่ง
สวยกายสวย เฮ้ย
One enemy remaining. Last player standing.
น้ำไอ้สัส ไอ้น้ำ ไอ้น้ำ น้ำ ไอ้น้ำ
อะไร
แม่กูเอานมร้อนมาให้แล้วกูตกใจ
Everyone's tech still working? Double check it, please.
กูตกใจ แผนดักเซิร์ฟตูดหมายเลขหนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นพ่อมาดีน้อง
Have a drop.
ไม่เอาละ
เอา
เฮ้ยอยากได้แฟนทอมพามอ่ะแลกกับกูเปล่า
Enemy spotted.
Dropping smoke.
เฮ้ยแต่ skin นี้ดีว่ะแม่งมาเป็นเส้นเลยเฮีย เฮ้ยยิงเฮียไงสัตว์พ่อมึงยอหน่อยพ่อเฮียทักมาได้ใต้
ไอคอมเมนต์
เออ
One enemy remaining.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว สวยงาม
ไว้เอ้ยมีพาไหมพามาพาโอ้โหมึงนี่มัน
นี่ไงพามเนี่ย
เล่นกันไหม
Control the space.
พาเฮียพาพามาพา
พามเมื่อกี้พามเมื่อกี้มันกองกับปืนอ่ะ
เอาไปเลยพูดมากกูไม่เห็นอะ
โอ้
เฮ้ยพี่ ไว้นายจำได้เปล่าเราอะเราที่เคยเดินกับนายอะจำได้ป่ะ
ไปเดินเฮียอะไรตอนไหนอ่ะ
แล้วเปล่า เราจำได้ว่าที่เราเคยแบบเราเคยไปเล่นบ้านนายอะเพื่อน นายแรกเปล่า
เฮ้ย
นี่ อุ้ย
เฮ้ย
รักคนเนี้ยเพื่อนรักเลยแบบคุยตั้งแต่สมัยแบบ รู้จักกันแล้วแบบประถมอะ
Launching thorn.
Placing alarm bot
Thorns activated.
เฮ้ย
right here.
Launching wall trap.
ตรงนี้
Right here.
วางแฟด
เฮ้ยใครทำเพื่อนกู
Here, catch.
ขวาขวา
I shot somebody. Refreshing.
Placing swarm grenade.
ฝากจัดการทีนะเว้ย
โอ้ยใครทำให้กูทำเลย
Spike planted.
Last player standing.
อุ้ยกายไอ้กายเลือดกูเหลือ5โอ้โหเฮียเอ้ย
ไม่เป็นไร
Our creds and abilities.
ข้างหลังเห็น
Don't waste your.
เฮ้ยเอา skin มาดิร้านลาวแล้วเร็วๆ
ปืนอะไร
<laughs> รู้ๆกันอยู่
Could I have a drop?
มึงยิงให้ <laughs> ได้เวลา
ได้ไอ้กายบ้าแล้ว
พี่มาบีมาบีดิกูไปเอง
ก็คนมันไปกันอ่ะ
โอ้โห เหี้ย
Nowhere to run!
เดินหลบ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 
Dropping smoke.
เอาไงดีอะ
เอางั้นแหละ
ไม่แล้วแค่กูดักอยู่มิดเนี่ยนะ ไม่ได้อะมันไม่ใช่กูอะกูชอบโดนตุ๋ยห้ลังไอ้น้ำมันเลิก
ได
The arsenal!
ไอ้น้ำมันเลิก
เอาเลย
Rip and tear.
Enemy spotted A.
Enemy thorns are alive.
Placing right here.
Launching thorns.
Oh!
Spike down A.
Had your reload.
ไหวนะเพื่อนไหวนะ
ไหวไหวมาเร็วๆ
I got
ไม่ไหวแล้วใช่ ปะ
One enemy remaining.
เอ อ รู้ดีดิ
Spike planted.
เขาบอกว่าอยู่มิดอ่ะ
มิดไหนอะมิดด้าม
No peeking.
มึงดูหลังเอาไว้มึงดูหลังเอาไว้
น้ำด้านหน้า
Here.
หน้าไหนหน้ามึง
เออสองที่เนี่ยเดี๋ยวกูเช็คนะ3 2 1
เดี๋ยวกูมึงไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวกูไปอีกฝั่งหนึ่ง
Enemy spotted A.
Joke's over! You're dead!
สวย
Oh, sorry, pretty boy.
มองเลยจะมาดู
<laughs>
Switching sides.
เลยคือแบบ
เฮ้ยโหขอยอมแพ้อะไรอันนี้นะแต่ว่าสงสัยแล้วแต่ว่าสงสัยแล้วสงสัยสงสัยสงสัยเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย ของเหี้ยอะไรสัตว์ทักมาได้กูมีเฟซไอจีแถมไลน์ด้วย
add ไลน์สั่งสินค้าได้นะ
โคตรเหี้ยเลยทัก เออทักมาได้เดี๋ยวกูตอบ
<laughs>
ว่างๆเดี๋ยวกูจะไปตอบนะจ๊ะ ทักมาได้ข้องอะไรอะ ยอมแพ้อะไรไม่ยอม
Placing swarm grenade.
ขนาดนี้แล้วกูเหี้ย
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน cover ไป cover
Reloading.
ว้าย
No peeking.
เฮ้ยทำไมบางอันมันขึ้นไอ้นี่วะยิงพลาดแล้วแบบแล้วทำไมบางอันมันโดนที่มันขึ้นสีเขียวนั่นคืออะไรโดนเฉียดเหรอไม่ตาย
Reloading.
อะไร rotate เป้า rotate เป้า
Reloading.
ไม่อะ
Spike down mid.
นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวมึงดูโซว่ากูจะสงสัยอีกไหม โซว่านี่เอาทุกคนเนี่ย
เอาทุกคน
KO มันพิมพ์อะไรอ่ะ
ไอ้น้ำไปไอ้น้ำไปไปเอ
KO ไป A หรือ B
ไปเอไปดักเอ
เฮ้ยเอ้ย A A A
30 seconds left. Spike planted.
โอ้ bro
One enemy remaining.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
Refreshing.
Enemy spotted. A.
เฮ้ย
อยู่ไหนวะกู้เลยนะกู้เลยนะสวย
เออเอ้ยปืนปืน
Lazy night for you, wee man.
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกูชีวิต แต่ข้องเหี้ยแบบกูเนี่ยอะกูแปะเฟซไอจีแล้วก็ไลน์ไว้ให้แล้วทักมานะไอ้เหี้ยไอ้โซว่าไอ้สัตว์ไอ้02เนี่ยทักมา แปะไว้ให้แล้ว อย่ามึงสงสัยเดี๋ยวกูแปะเพิ่มอีกเดี๋ยวกูแปะที่อยู่บ้านเลย มาจิบชากูนะว่างๆอ่ะ
แมนแมนเย้เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว KO มันใช้โอดินแล้วเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยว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 
One enemy remaining.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Spike down B.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
A.
อุ้ย
เดี๋ยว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  อะไรเนี่ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
What the fuck What the fuck What the fuck เค
ดีสิวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยงงเลยอ่ะอุ้ยงงอ่ะ
งงเลยอะ
Place.
อุ้ยงงอ่ะ งงอ่ะ งงเขาเฮ้ยน้ำเอ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
smoke ตรงนี้เอาตรงนี้ smoke อย่างนี้
ไอ้เหี้ยโดน
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไอ้นั่นช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
มึงใจเย็นๆ rotate แล้วปะ
ยัง
โลแล้วโลตีเลยอ่ะ
<laughs> อย่ายิงหนูเลยเดี๋ยวกูพี่เองเลือดกูเหลือน้อย อะไรอ่ะ spike down mid โอ้ย
Last player standing.
โอ้ย โอ้โหขอโทษขอโทษเพื่อน AV มันพี่อะไร อ๋อโซว่าไอ้กูมองไป 300 AV
30 seconds left. Planted.
AVA ผีขวาเจอหนึ่งตัว ผีขวาเจอหนึ่งตัว หันซ้ายเช็คหันซ้ายเพื่อเช็ค smoke อีกลูกเลย smoke แล้วกู้
อุ้ย
No peeking.
อุ้ยแม่เลือดเหลือ 9
กระนำเลย ตรงนั้นแหละ
ตรงไหนมันก็คือตรงไหนอ่ะ
โอ้แม่งเก็บ ตรงที่เดิมมาจำไว้ศัตรูแม่ง
คลอง
โค้งอย่างนี้ติดต่อได้นะครับใต้คอมเมนต์ยังไม่หมดนะมีเฟซมี IG มีไลน์กูไม่พอกูแปะเบอร์ไว้ให้ด้วย เดี๋ยวมึงได้มีปัญหากับโปยเซียน ไม่มานะเนี่ยไม่มาก็เหี้ยไอสัตว์ได้ยินเสียง
Drop in a smoke. Here. Turret destroyed.
ไปดาว
แล้วใครมายิง
เฮ้ย โอ้ยเติมโมมากันเติม เอ้ามึงจะวิ่งหนีกูทำไมอ่ะรอดมาได้ไงวะเนี่ย
No
สวยสวยสวย
Spike down A.
Reload.
One enemy remaining.
เดี๋ยวตัวเดียว
ฮัลโหล darling
สวยสวย
darling
จัดการหมดอ่ะ
แค่เพียง หยดเลือดกูเดินตามกลิ่นเป็นหมา แต่ถ้าคล่องมากกูก็แปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์หมดแหละ
ไม่ใช่มัน <laughs>
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์แปะไว้หมดแล้ว
Swarm grenade.
ติดต่อมานะ
เออคลิปนี้ไว้
ไอโซว่า
<laughs>
งงเฮียหมาไอสัตว์เดี๋ยวกูสอนฟิสิกส์ให้
สวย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 
อุ้ย เออ เอาเออหมดดิเออหมดอยากรู้เรื่องกูมากดูใต้คอมเมนต์
ตรงนี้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 โซว่าอยู่ตรงนี้
เอางง กูก็งง
One enemy remaining.
กูก็งงเอางงหมดไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกู
ครับสุดท้ายที่กูได้ยินก่อนไอ้กายตายอ่ะเอ็ดกู
ไอ้เหี้ยกู แต่ถ้าคุณน้องสงสัยอะไรมาก ใต้คอมเมนต์ ที่แปะไว้ให้หมดแล้ว
เดี๋ยวกลายเป็นติว เดี๋ยวกลายเป็นติวเตอร์ส่วนตัวให้ผมเป็นติวเตอร์
พร้อมลิงก์ดาวน์โหลดนี่นะครับ พร้อมลิงก์ดาวน์โหลดนะครับติดต่อพี่มาถ้าน้องอยากยิงได้แบบพี่แบบเมื่อกี้
ไม่ใช่แล้ว
นี่ไงเข้าหัวไปดิไอ้ควาย
สวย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 
งงงเอางงไอ้เดินยิงทำไมเข้าหัว
งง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 ไอ้งงกันหมดไอ้สัส
เอางงงงเอาติดต่อมาเอางงก็ติดต่อมา
My ult is ready.
สงสัยอยากรู้อะไรติดต่อมาติดต่อมาอุ้ยติดต่อมาโอ้ยโดนโดนโดนอุ้ยเตกเลยโอ้ยเตกเลยเตกเตกเลยแค่นี้ก็เจ็บแล้ว
เอางงก็ติดต่อ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
Stress if I die.
โอ้ย โอ้ยสกอร์ใคร
สงใจอะไรทักมานะครับ
โอ้ยอะไรเงี้ยโอ้ยกูก็สงสัยอ่ะก็สงสัยนะครับ
โอ้ยเอาสงสัยเอากูสงสัยเป็นเพื่อนได้เอากูสงสัยเป็นเพื่อนได้อ่ะนะสงสัยด้วยอ่ะ เอากูสงสัยทุกอย่างเลยอ่ะสงสัยไม่เข้าใจในหลักสูตรค่อยจับมือซ้ายจับมือเติมเอาไว้ล้างตูด
เอาพี่ก็งงเหมือนกันเอา
เอางงงกันหมดเลยโอ้ยทั้งคนทั้งพม่างงพม่างงเอาทุกคน
โอ้โห
Get out of my way!
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลย
อะไรอะมันกดชิปเลยกันเหรอ ไอ้สัตว์เลยกันไม่เงียบเลยเมื่อกี้ยังเห็นกลางอยู่เลย
นี่นี่ KO เอาสุด KO เอาสุด
มึงทำเพื่อนกูมึงบังอาจไอ้สัตว์ตูดมึงได้กลายเป็นรู
มิดทูแป๊บนึงนะ
มิดทูมิดทูกูพี่ เอง
No peeking!
เอา
Enemy spotted mid.
ไปดักบีไหมล่ะ
ไม่ชิปสิสัตว์ชิป
กูจะเดี๋ยวกูไปบีนะ
ไอ้เหี้ยตรงนี้ก็อันตราย กูเข้าบีเหอะ
Spike planted.
บีโมบี
แต่กูอยากดักวาร์ปอะ เนี่ยมันเก็บวาร์ป
No peeking!
เอาดิอ่ะมึงอ่ะเดี๋ยวกู
Enemy remaining.
ตายตายตาย
ยิงไอ้ เดี๋ยวมึงรอดูเลยถ้ากูยิงได้เดี๋ยวมึงได้งงเดี๋ยวได้เป็นพม่างงกูเองเดี๋ยวกูเช็คให้เอาเลย
กูเลยนะ
เอาเลยกูเลย เออกู
เช็คตรงนี้ให้หน่อย
Right here.
ไม่ก็ข้างบนอ่ะ
Last player standing.
ข้างบนข้างบนข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวกูเฮ้ยสวยสวยสวย
This is nothing. My turn. No peeking.
คุมที่จะเสี่ยง
เออไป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 มา
คุมที่จะเสี่ยง แล้วพวกกูเป็นสามคนนั้นโดนทิ้งความเลย
คน
You get a pick.
มันทิ้งหนึ่งโอ้ย
Move in.
แล้ว
โอ้ยงงแรกมาไม่เป็นไรแต่งงต่อไปมาไปไม่เป็นเลยอ่ะโอ้โหย
โอ้ยมัน
Placing swarm grenade.
ปวดหัวเลยอะอะไรคือสมดุลนะ
You want to play? Let's play.
อะไรอ่ะ
อุ้ยเสียงคนเดินเสียงคนเดิน
หายแล้ว KO กูแตก
เสียงมันต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม
ตูมเตรียมตูมเตรียมออกมาจากไข่
บังอาจ ควีนเนบุคไร โอ้โหมึง กูหงุดหงิดเลยเฮีย แม่งบังอาจยิงเพื่อนกูถึง2คน ไม่ตายดีแน่
กูตายแน่เลยว่ะ
ไอ้บักหัวเถิก
No peeking.
เฮ้ย
Spike down mid.
โง่ไอ้ควายเฟกหรอก เฮ้ย อ้ายยิงกูนะ
เอไปเอเลยไปเอเลย
ไปเอเหรอ จุเจ
30 seconds left.
ไม่ได้วันระยะไม่ถึง
แน่ใจเหรอว่าอยู่เออะ
ไปบีเลยไปบีเลย
ว่ายังไงมันก็อยู่บีเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
10 seconds left.
อันติเข้าเลยเปล่า
โอ้โหไม่ได้
Spike planted.
อยู่ข้างนอกเหรอ
No peeking.
ระวังขวานะ
Last player standing.
เอ้า
One enemy remaining.
โอ้โหเฮียนิดเดียวนิดเดียว
เกือบละเกือบละ กูนี่ควีนเนเวอร์พี่ครับพี่รู้ไหมครับว่านี่คือเวลา overtime แล้วนะครับนี่คือ5 ทุ่มแล้วนะครับและพรุ่งนี้ผมไม่สอบเคมีไอ้สอบฟิสิกส์คุณรู้ไหมครับว่ามัน overtime ผมต้องเอาจริงยิ่งกว่าเอาตูด ไอ้เอ๋อไอ้ควาย
โอ้ยสุดสุดจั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 ด
พี่บอกเลยนะครับว่านี่คือเวลานอก
Watching here.
พี่ไม่ชอบ
สวยสวย
Chicken down chicken down
เนี่ยแต่ไม่ได้เปรียบแล้วเฮียเออ
โอ้ย อ้อ เจ็ดมันเล่นทางตรงอะ แต่จะสู้เลยกับทางใจ
โอเค
Spike planted.
มองมา
เดี๋ยวเล่นจบเดี๋ยวกูร้องเพลงให้ฟังแต่ต้องเรื่องลิขสิทธิ์นะโอเคปะเปิดไมค์ร้องเลย อีกข้างในเลย ข้างนอก
เออ
เอ้ย เออข้างนอก
Last player standing.
โอ้โหเฮียเอ้ย
ไม่เป็นไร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 เดี๋ยวมึงได้มีงงไอ้เหี้ยรอบนี้กู เมจะโม้ ว่าพี่อ่ะ โคตรจริงรอบนี้เดี๋ยวกูเดินบีเอง
ได้ได้ได้
เอ้ย เออไปบีดีกว่ามันเหมือนมันเริ่มบุกบีอะ บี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  บี
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปไอ้สัตว์รอแป๊บนึงดิ
ไอ้ แล้วพนูติดตูดกูไอ้เหี้ย
Dropping a smoke.
ระวังน้องระวัง แป๊บนึงสิไปดู ถ้าไอ้โคบอ่ะโคบเฉียดตายแล้วตอนนี้เอาโคบให้ได้ <coughs> ให้ทุกอย่างดีเลย เฮ้ย สวัสดีกู
เฮ้ยเจ็บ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 
Not ready yet. Placing sentry.
ข้างในข้างในข้างใน
อัปปานาลีส
ไปพลิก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 
ไอ้เหี้ยโดนเสื่อมโดนเสื่อมไอ้สัตว์กูโดนเสื่อมใจเย็น
30 seconds left.
เสื่อมสภาพทาง โอ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Last player standing.
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
This reminds me of this
ไม่เป็นไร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  เดี๋ยวมึงได้รู้ว่าเอาลอกับโอพีอะไรมันจะคมกว่ากัน
ต้องมาแล้วกูต้องใช้สูตรปืน รอดอ
No peeking.
มา
มึงรู้ได้อุ้ยโอ้
เองมา ใจเย็นพี่ชายใจเย็น
Spike down B.
ไอ้น้ำเฝ้าทางแม่น้ำลำคลองไว้มึงพีคดิพีคมุดไปพีคให้เพื่อน มันจะเข้าไป ขวา เออมีซ้ายอีกมีซ้ายอีกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
One enemy remaining.
เออ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยรอดอรอดอรอดอ
ซ้าย ขวา
รอดอเหี้ยกูมันหนุ่มนสท
ซ้าย
อ๋อ
Spike planted.
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโซว่าตัวเดียวเฮียเดี๋ยวมึงไม่สงสัย แต่ถ้ามึงเก็บไม่ได้กูจะสงสัยในตัวมึงแล้วมึงอยู่แรงโกได้ไง เฮ้ยเอารู้แล้วรู้พิกัดแล้วสโมกเลยสโมกปิดสโมกอีกลูกสโมกเลยสโมกอีกลูก
Last player standing.
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
กด ไปวิ่งวิ่งกดค้างแล้ววิ่งวิ่ง
โอ้ยไอ้
อ๋อมันกูไอ้เหี้ย
เมื่อกี้วิ่งอะไรกูไม่ได้ฟังอุ้ยไอ้เหี้ยนสทโอ้
โอ้โห
Get out of my way.
กูดูบนให้
อ่าฮะ
Joke's over! You're dead!
จะแฟดมาก่อนนะ
เฮ้ยช่วยด้วย สวัสดีจ้า ดีจ้าเออ ฟินิก168
ฟินิกมัน
กูไม่ เออมันเปิดสิ
โอ้ยสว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 ยไว้สวยมากไว้สวยมาก
ไม่แล้วกูยิงโดน อ้าวแล้วอ้าวไอ้น้ำไอ้น้ำ
One enemy remaining.
เฮ้ยตัวเดียวตัว
เอ้ยไอ้เพราะว่ากูควายสัตว์เจอ กูดิเหี้ยกูที่อะไรสัตว์เสมอพองไอ้เหี้ยคนกระจอกเจอกูแรงโกยไอ้
Defenders win.